อัน EP 2จ้า คราวนี้เป็น EP 2แล้วนะ เดี๋ยวจะตั้งชื่อเกมนี้ว่า เดี๋ยววันนี้พี่จะเรียกแบบประจำเลยนะ ถ้าแบบพี่มาเล่นเกมนี้ พระเจ้า เกมพระเจ้า นั่นแหละ เกมพระเจ้าเพราะเราได้เป็นนะถ้าแปลเป็นภาษาไทยเกมเนี้ย คือเกมเป็นพระเจ้านั่นแหละ คือเราจะได้แบบทำอะไรก็ได้ แบบให้มีฝนนู่นนี่ได้หมด เอาเป็นอันนี้ละกันดูใหญ่ดิ นี่หลดน้ำไปเลยเฮ้ย นี่ตรงอย่างเงี้ยมัน จะโดนน้ำเราคือไม่เป็นไรเลย ไม่แต่อาจจะเป็นแบบไฟต่างๆอะไรนะ เนี่ยโดนฝนกดยังไม่เป็นไรเลย เฮ้ยเป็นแล้วนี่หว่า เว้าวฝนกรด ฝนกรด ฝนกรดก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 ด ขอย้ายเกาะนี่โอ้โห พี่เกาะใหญ่ขึ้น วิถีมนุษย์มนา แล้วเกาะเล็ก เฮ้ยมนุษย์มนุษย์ พักเขาไปก่อน เขาได้รับบาดเจ็บด้วย เชี่ยละเออนี่แน่ นี่แน่ คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบนิดหน่อย โอ้โห เลือดเหลือ7เฮ้ย97ดิ เฮ้ย งั้นต่อไปเราไปเล่นเกมอื่นกัน ทอมแอนเจอรี่ชีสใหม่ เอาเป็นเกมอะไรดีอะ Among Us กันแล้วกัน งั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเริ่มเกมเลยก็แล้วกัน โอเค ลืมลดเสียง ฮะ เมื่อกี้พี่ไปเอาตุ๊กตามา ก็อยากให้ดูดูแหละแต่พี่ไม่รู้วิธีการปิดกล้องเนี่ย ก็มันจะตัวละครคล้ายๆเฮฟวี่อ้วนแต่มันจะ ลืมแล้วว่ามันชื่ออะไร ก็ช่างเถอะนะ เล่นเกมกันเถอะ เล่นสลัม เอาแบบคนเยอะๆก็แล้วกันเพราะเราไม่ได้เล่นกับใคร วันที่25พี่อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะเพราะว่า พี่ของฉันอะมาหา นานเลยล่ะ เจ็บแผลจัง สึกอีกแล้ว ไปโหลด ปิงจะปิงกาปิงกา ปิงจะปิงกาปิงกา สลัมมี่ พี่จะลองหาวิธีการไลฟ์สดดูเพื่อที่จะเล่นกับทุกๆคนนะคะ โอ้โห โอ้โห ไม่ได้เป็นหมอซะด้วย ฮะ เอ้ย ฉันมียิงปืน อย่ามาฆ่าฉันนะ โอ้โห ยิงปืนอยู่ ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  เราสงสัยชมพูอ่อนเพราะว่าเขาไม่ได้ต้มเตรียมอะไรของฉันก็ไม่รู้ วิจะปินจะปินจาเป้าเป้า กินน้ำคุกเหรอ พวกเขาโหวตกัน คนตายออกเนี่ย เอสนำหน้า โอเค สีม่วงสีหน้าที่ออก เดี๋ยวคุกสักหน่อย วางฟูมาเชียว มันกดดัน ความเครียดแค้น ชนะ โอ้สีอะไรออกไม่รู้ไม่รู้อ๋อไม่ใช่สีชมพูอ่อนขอโทษด้วย ปิดกระปิ โอ้โห เกี่ยวโคกรอเลย ปิดกระปิ ปึ๊บจำปึ๊บจำปึ๊บจำ โอ้ยน้ำหกน้ำหก เปิดเลยจ้า ไม่ฟูแล้ว กาดดีละ จิ้มโอ้โหปรับสสูนหมดเลย นี่ปรับให้เป็นเลย ฮะเป็นสูงสุดแค่8 อ่ะปรับไปให้เป็นทั้งหมดเลย เจ้าของห้องคนนี้เขากากตนมากเลย ก็คือไม่ได้ด่า คือถ้าใครเป็นเจ้าของห้องก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็คือมันต้องกดอันนี้จริงๆนะ ไม่กดไม่ได้ เดี๋ยวจะไม่มีใครได้เป็นแล้วเขาออกกันวูบวูบวูบเลยนะ ถ้าคนอื่นเขาคิดว่าเอ๊ะทำไมเราปรับไม่ได้ เพราะว่า Among Us อัปเดตยังไงล่ะ <laughs> เขาไม่อยากให้ทุกคนใช้อันนี้กันแล้วต้องการให้ใช้อันนี้ยังไงล่ะ สิ่งที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง และแต่เวลา <laughs> ไม่เปลี่ยนตัวละครเลยเว้ย คือก็อยากเป็นคนรวยอยู่นะ แต่ก็ไม่อยากเป็นหรอกนะ <laughs> ไม่ได้อยากเป็นคนรวยหรอกนี่ ฮิฮิฮิใส่แมสด้วยกันโควิด เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน นี่เป็นคนรวยต้องใส่เป็น สีทองเหมือนเดิมนี่แหละฮ่าฉันเป็นคนรวย เฮ้ย เจ้าฝาแฝด เฮ้ยสงสัยเขาจะใช้สีเหลืองอะมั้ง แล้วเราตัดฉากไปตอนที่นี่เลยก็แล้วกัน ไปตอนที่เริ่มเกมละบาย ตอนนี้มีคนเข้ามาแล้วหนึ่งคนก็สองคนอีก งั้นเดี๋ยวเข้ามาเลย เอ้ย มาอีกคนหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ขี้เกียจ stop แล้วอ่ะ ฉันเลยคือเจ้าของห้องตัวจริง เจอเจ้าของห้องนะ ไม่ได้ไม่ใช่เจ้าของห้องนี้ฉันคือเจ้าของห้องไม่ใช่ นายเป็นได้แค่ โอ้เฮวี <gasps> แกน่ารักมากเลย ตัวสีชมพูเข้มๆอ่ะ นั่นแหละน่ารักแล้ว น่ารักมากเลย ดูเหมือนเฮฟวี่ไม่ก็โซเจอร์ ขอร้องละ โอ้โห ได้เป็นคุณหมอ คุณหมอไม่มี quest นี้อีกแล้ว ก็อยากจะบอกคนสร้างเกม ถ้าคนสร้างเกมเป็นคนไทยอะนะ ยังไงคนสร้างเกมก็ไม่ใช่ โอ้โห ลืมปรับความเร็วอีกฮะ เอ้ย ขอโทษค่ะ What the hell ฉันตายแน่ๆ เออ กูจะผ่าน คือเราต้องรูดไปหลังสุดก่อนแล้วค่อยเลื่อนมาอีกทีนึงนั่นเหรอ โอ้ What the hell? What? ใครเป็นอ่ะ เฮ้ย ดุง โอ้โห คนเข้ามาอย่างเยอะเลยอ่ะ อ่ะ งั้นกดเริ่มเลย ความเร็วอยู่นี่ ความเร็วอยู่นี่ เออ เพิ่มก่อน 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 เดินเร็วกันไหม เออ เดินเร็วอย่างกับมดไปเลย โอ้โห ฉันรู้สึกดีจัง เวลาคนที่เข้ามาเยอะๆเนี่ย เล่นสไลม์กินน้ำ โอ้โห เจ้าของห้องจะบินมาละ เออ เดินเร็วอย่างนี้ก็ดีสินะ ไปกัน โอ้โห เกลียดการทำอันนี้มากเลย ไม่ ไม่ มันคือ W อยู่ไหนทุกคน มันเป็น ไอ้นี่เป็น รวมถึงไอ้สีขาวด้วย หมด เออ แต่ โหวตสีขาวก่อนละ ไม่ใช่สีฟ้า หา แต่เปื้อมันไม่ใช่ imposter อ้าวใช่เฉย เอ้ยไม่ใช่ดิ ตอนนั้นสีนั้นออก โอ้โหมันทำทางไม่เสร็จเลย มาเจอ impostor kill เนี่ยนะ kill แล้วก็ไปสีส้ม แตก แม่หลุดเลย น้อย สีส้ม โอ้โห เราไม่โหวตกันด้วยนะ ไม่ <laughs> เทวดาเสียใจ งั้นเทวดาไม่ทำ quest ละเทวดาอย่างฉันเล่นสลามต่อ สลามที่ทำเองกับมือ แม้แต่จะเล็กจิ๋วแต่ก็นุ่มนิ่ม เหนียวหนึบ ฉันเป็นกลายเป็นเทวดาน่าเกลียด เอ้าไม่ใช่สีเด่นเหรอ เสียใจ เสียใจมากๆรู้สึกแทงใจสุดเลย มันโดนแทงใจเข้าไปในอกเข้าไปในปอด งั้นไปเจอกันนะ งั้นเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้แหละ ส่วนฆาตกรก็คือสีส้มไอ้ชั่ว